สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะหลังจากลูกสาวมาถึงงานแล้วนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาเข้าแถวต่อแถวเรียงคิวถ่ายรูปนะครับเนาะนะครับ ภาพที่เราเห็นเป็นประจำนะครับพี่น้องหลังจากเวลาลูกสาวมาถึงหน้างานเนาะครับเนาะจะเห็นภาพนี้เป็นประจำเลย
ได้ไหมสั่นไหม
ทันดีสามสามครั้งอ่ะ
กี่ครั้งแล้ว
สามครั้งครั้งแรกนี่อะไรเป่ามาสามครั้งในครั้งนี้เลย
กำลังใจครับ
ได้สัมผัสมือ
สวัสดีร้อยยี่สิบสองท่านนะครับยังเลยครับสิงโตครับผม
แค่นี้ผมพอใจครับผม
ดูไหม
นะ
ผมได้ลามหมูเห็นว่าครับผม
พี่ไปทำงานได้ไง
FC ลามาให้กำลังใจแม่นครับวันนี้เยอะมากครับนี่ครับ
นี่นี่คือคำถามวันนั้นใช่ไหม
สวัสดีพี่ซอนนะครับพี่สุริยันนะครับ
วันที่มา
สวัสดีครับผม
เราอีสานแล้วพ่อ
อ่าคนตะการนะครับสวัสดีพี่คนตะการนะครับ
จะอยู่ในบ่อ
ครับ
อะไรสวย
จ๋า
ขออะไรเป็นข้อหน่อย
โอ้แม่ต่อแถวด้านนี้เลยนะจ๊ะ
ว้าวไม่ใช่
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถ
ร้อยเก้าสิบสี่ท่านนะครับขอมาแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยครับ
ถ้าเบิ่งคลิปเอาเบิ่งคลิปก็บอกไปหลายคลิปเลย
เดชครับผมพี่วีรชัยครับสวัสดีพี่คำสงนะครับสวัสดีครับสองร้อยยี่สิบสองท่านนะครับสวัสดีพี่พรทิพย์
ไม่เจอนานเลย
ก็ได้มีโอกาสครับ
ตอนนั้นสองคนหายไปทั้งคู่เลย
สวัสดีพี่หนุ่มสามครับย้อนวันวานวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับน้องมารับวันแรกแม่นะครับผมน้องหน้ามาเลย
มีแต่สีเทาๆครับมีแต่สีเทา
ครับ
มากเลยครับสีเทานี่มากเลย โมแมนอยู่เพราะว่าเนาะปัดหนามากน่ะ แดงว่าสั่น แดงแห้ง
สวัสดีครับพี่เดชสวัสดีครับผม ตอนวันวานนะครับ
มันแดงคักเลย
แมนครับโตครับ
ที่ยี่สิบมกราคมของปีที่แล้ว
นะครับผม
ที่ยี่สิบเอ็ดไหนปล่อยเพลง ปล่อยเพลง
นะ
ไม่อยากก่อนอันแรกเลยไหม แม่
หนึ่งสองครับวันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับสองวันสองร้อยบาทนะครับวันนี้ครับเพิ่งดูคลิปที่ช้างจักรพันธ์สุขเมื่อกี้เนี่ยอ๋อครับผมนี่ครับ
ที่พ่อโจทำให้
แล้วนางฟ้าครับผม
ไม่สุขสายใหญ่
สวัสดีสามร้อยยี่สิบเจ็ดคนนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนั่นด้วยครับ โชว์เมเล่แมนครับผมวันนี้มีกลุ่มปิด
นี่แหละครับภาพที่เห็นประจำเนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับนี่ครับ
เมื่อลูกสาวมาถึงหน้างานภาพที่เห็นประจำ
เอฟ ซี
นี่แหละครับ
นะครับ
มาถ่ายรูปนะครับเนาะ รางวัลมาให้นี่แหละครับภาพที่เห็นกันอยู่ตลอด เนาะพี่น้อง
เอฟ ซี มารอเพียบเลยครับนี่ครับก็เห็นแล้วครับพี่น้องครับ นะครับนี่ครับเบื้องเอาครับ อุ๋งอิ๋งขวัญใจมหาชน
สวัสดีครับ
มาเบื้องเอาครับนี่ขวัญใจมหาชนของแท้ครับ ของแท้แน่นอนเจอ